วัดสิงห์ท่า วัดสิงห์ท่าเป็นวัดที่มีประวัติการสร้างพร้อมกับการสร้างเมืองยโสธร ถือได้ว่าเป็นวัดแห่งแรกของเมืองยโสธร เป็นวัดศูนย์รวมชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธร ผู้คนที่ตั้งชุมชนอยู่โดยรอบเรียกว่า คุ้มวัดสิงห์ท่า บริเวณคุ้มวัดสิงห์ท่าซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลเมือง เป็นย่านเมืองเก่าที่ปรากฏนามอยู่ในประวัติศาสตร์ วัดสิงห์ท่าเป็นวัดที่เก่าแก่ของชุมชน ระยะเริ่มแรกที่เข้ามาตั้งเมืองยโสธร มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือหลวงพ่อสิงห์ฤทธิ์ปราบปวงมาร ก่อสร้างด้วยอิฐเผาโบราณ ถือปูนปิดทอง ศิลปะราวเชียงหลุง สร้างไว้ประมาณสมัยทวารวดี มีการบูรณะหลายครั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2509 ลงรักปิดทองใหม่ และลงรักปิดทองใหม่ ฐานกว้าง 3 เมตร สูงถึงพระเกศ 5 เมตร เป็นพระเก่าแก่คู่เมืองยโสธรมาอย่างช้านาน